กลับมาอีกครั้ง กิจกรรมพิเศษของมันตาสยาม กับการลุ้นรางวัลจับกล่องสุ่มวัตถุมงคลพิเศษ ในวันปีใหม่จีน 2564 หรือวันตรุษจีนที่ก้าวเข้ามาถึงนี้จำนวนทั้งสิ้นกว่า 2,000 รางวัล โดยทั้ง 2,000 รางวัลนี้จะมีวัตถุมงคลที่หายาก และไม่เคยมีวางจำหน่ายรวมอยู่ด้วย ทุกรายการมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท มีทั้งหมดดังนี้ ตะกรุดหนังเสือ หูกลุ่มดาวเขียนมือผืนใหญ่ ล็อกเก็ตอาจารย์แขกรือเสาะ หูเขียนมือผืนใหญ่ หูเขียนมือผืนเล็ก ตะกรุดแม่ทัพ ขุนช้างเนื้อนวะโลหะมหาชนวน กุมารพี่เลี้ยง เบียร์โคชลักษมี รูปหล่อเทพโชคลาภ รูปหล่อกิมบ้อ รูปหล่อเจ้าแม่ทับทิม เบี้ยวาเนื้อชินวชิราธาตุ หูพูดพิทักษ์บ้าน เหรียญเส้งปวยนวะแก่ทองคำ หลวงพ่ออินเนื้อชินวชิราธาตุ ฤาษีบรมครู ขุนแผนเนื้อจินดามณีพิมพ์ใหญ่ ขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณพิมพ์เล็ก พระพิฆเนศเนื้อนวะ พระพิฆเนศเนื้อเทวรูป เหรียญหลวงพ่อเงิน หาสิมัดเบอร์1พิเศษ หาสิมัดเบอร์2พิเศษ หาสิมัดเบอร์3พิเศษ หาสิมัดเบอร์4พิเศษ หาสิมัดเบอร์5พิเศษ หาสิมัดเบอร์6พิเศษ หาสิมัดเบอร์7พิเศษ หาสิมัดเบอร์8พิเศษ และประกัดพิมพ์ใหญ่ โดยทั้ง 2,000 รายการนี้ ทางมันตาสยามจะแบ่งจับรางวัลออกเป็นวันละ 1,000 รายการ ทั้งหมดนี้มูลค่ารวมไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถจองหมายเลขกับทางเพจมันตาสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขา ในราคาหมายเลขละ 1,100 บาทเท่านั้น ไปรู้ผลพร้อมกันใน live stream Facebook Fanpage รายการมันตาสยาม ในวันที่ 12 และ 13 กุมภาพันธ์นี้ รีบจองกันนะคะ